ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดี พันหง
ครับสวัสดี
สวัสดีพี่โชคชัย วัย20ปีนี้เท่าไหร่21
21 ปีนี้แล้วครับ
วัย21ปีนะครับ โอ้ ก็ยัง
อ้วนเหมือนเดิมไหม
อ้วนเหมือนเดิม ไม่ลดเลย
ไม่ลดเลย
อ้วนเหมือนเดิม
ก็ลดบ้างแล้วครับ
ลดนิดหน่อย
ลดนิดหน่อยครับลดไม่เยอะครับ
เพิ่มเติม
ปีนี้ได้4 ตันกว่า
ช่างดูนะ
ช่างดูแล้วครับ
ถึงแล้ว
วันนั้นดู
4 ตันเท่าไหร่
4 ตัน 5มั้ง
โอ้4 ตัน 500ไม่ธรรมดา ก็เพิ่มมาจาก ปีที่แล้ว 1,500หรือเปล่า
ปีที่แล้ว3 ตัน 9
อันนี้4 ตัน 2,000 พันกว่า เพิ่มมา1,000 กว่ากิโลโอ้
เพิ่มกว่าประมาณ600
เพิ่มมา600
ครับเพราะว่าปีที่แล้ว3 ตัน 9ไง
อ๋อเกือบ4 ตัน ประมาณ
400-500 โล
ประมาณนั้นครับ
กำลัง แต่ถ้าตอนตกมันจริงๆเอาไปชั่งน่าจะถึง5นะคิดว่า
ก็ ถ้าตกมัน ก็ได้อยู่เกือบ
5
5 ตัน ก็ถือว่าเป็นช้างวัยรุ่น ที่มี รูปร่าง ค่อนข้างที่จะ ใหญ่แล้วก็ สมส่วนพอสมควร นี่ครับพลายโชคชัย ปีนี้ตกมันกี่เดือนครับ
ประมาณ8 เดือนกว่านี่เลยครับเพราะว่ามันบางทีหยุดแต่หยุดไม่เทนะครับ ข้าวเลย
ก็เรามาไม่ทันตอน ออกวอร์
วอร์มครับ
มจะรับงานนะครับ รับงานที่ไหน
ไม่ใกล้ครับแถวนี้เลยครับ
อ๋อบ้าน สวาย
ครับ
ตะงวน
ครับ
ก็เขต
เกตสเต็ปนี่แหละครับ
บุรีรัมย์ อยู่บุรีรัมย์นะครับ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คืองา
งาดัดเองครับไม่ต้องตัด
หักปลาย
ครับ
อยากเห็นน่ะได้ไหม
ได้ครับอยู่บนบ้าน
ให้บูชาไหม พูดตรงๆเลย
พูดตรงๆบูชาครับจะสร้างบ้านให้น้องนะครับ
บูชา อ๋อ เดี๋ยวเอามาโชว์แล้วก็บอก FC ได้เลยเผื่อ FC สนใจเนาะ ความยาวประมาณ
ครับ
เกือบ30 เซน
ครับ
น้ำหนัก
ประมาณ4 ขีด
4 ขีดโอ้ถือว่าใช้ได้เลย เป็นงากระเด็นตอนตกมัน
ตกมันครับ
ตรงไหน
นี่ครับฟังอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ
ฝังไว้กี่วันหรือว่า
เจอตอนกลางคืนแล้วครับมาหาตอนฝนตกพอดีฟ้าร้องกลัวฟ้ามั้งครับ
อ๋อครับ อ๋อ ได้ยินเสียงด้วยบ่บล็อกเลยไหม
ได้ยินเสียงป๊อกเลยครับแฟนได้ยินครับ
อ๋อ ก็รู้เลย
รู้เลย
รู้ทันทีเลย
หักแน่นอน
ก็ ปกติแล้วก็ เป็นช้างที่สุขุมเนาะ
ครับ
สุขุมนิ่งๆนะครับ ถ้าไม่ตกมันนะครับถ้าไม่ตกมันนี่แกก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ก็คนอื่นมาก็ไม่เป็นไร
ก็
มีไหม
มีครับแต่อย่าไปไม่ได้ว่าจะพุงพางขนาดนั้นครับ
อ๋อก็ถือว่านิ่งพอสมควร
ครับอย่างมากก็เป่า อยากกินขอกิน
เป็นเรียกว่ารถไฟเป่า
ครับ ครับ
ก็สำหรับควานก็ปกติมากเลยนะครับ ขนาดตกมันยังออกได้เข้าได้สบาย ถือว่า เขาเรียกว่าชิน ทำทุกปีทุกปี
พี่ครับ
ทุกปีแล้วก็เขาก็จะชินนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ การสังเกตของเราด้วยเนาะ
ครับ
ควานสังเกตว่า
เราก็ต้องระวังวันไหนเข้าได้เราก็ค่อยเข้าครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าจะเข้าได้ทุกเวลาอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับคือว่าเราอยากเข้าก็เข้าเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ครับไม่ได้ครับบางทีก็หวงพื้นที่บ้าง
ใช่ครับ อันนี้พูดถึงตอนที่ตกมัน
ครับ
ตอนตกมันนะครับเพราะว่าควานหงนี่ส่วนมากจะเอาทับตอนตกมัน มีมาจ่อคิวหรือยัง
มีแล้วครับ
มีมาจ่อแล้ว โอ้ เชือกไหนเอ่ย
ก็ ว่าจะตัวไหนที่ว่าไม่ติดก็จะทำให้เขาบ้างนี่ครับก็จะเก็บให้เขาบ้าง
ก็มีติดกี่เชือกแล้วตอนนี้
ไม่
ที่ทับไว้
ทับไว้ก็ว่า3-4 เชือกแล้วครับเพราะว่า
ติด ชัวร์ๆใกล้จะออกไหมใช่บอก
ครับ ครับ
เชือกไหนใกล้จะออก
ล ใหญ่ด้วย
อ๋อของพลายดีซอ
ครับ
อันนั้น กี่แล้วฮะ
ไม่ใช่17-18 เดือนแล้วเปล่าครับ
อ๋อ17-18 เดือน ก็แม่แป้งเราก็ ไม่รู้นะครับ ก็ยังลุ้นๆต่อ
ครับ
ก็จะมาซ้ำอยู่
ครับก็จะมาก็อยากให้มาครับเพราะว่าอยากให้ได้กันทุกคนครับ
ผม ก็เป็นช้างวัย 20 ปีที่ มี รูปร่าง ดูนะครับ FC สายตา หุ่นใช้ได้เลย
หนาตึ๊บ
อวบอึน ขนาด ตกมัน 8 เดือนนะครับนี่ ตกมันนานสุดก็ต้องยกให้พ่อมหาไปเลย ครองแชมป์นะครับ ตกมันนานที่สุดของโครงการของอาณาจักรนะครับ ไม่ใช่ปลาไปปีกว่าแล้วบอก
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ถ้าจะให้กินจริงก็ตกจริงครับแต่อยากให้น้องได้เดินบ้างอย่างนี้นะครับก็เลย ทยอยลดอาหารน้องบ้างครับไม่ใช่ว่าจะให้อยู่แต่หลักเดี๋ยวเล็บน้องจะไม่สวยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ตกมันนี่โซ่ก็เปลี่ยนอันใหม่นะครับไม่ใช่อันนี้ เปลี่ยนใหม่แล้วก็
ใหญ่อย่างนี้
ยาว
ไม่ยาวครับเท่านี้แหละครับ
ไหม ประมาณ2 เมตร
เท่านี้แหละครับ
ประมาณ2 เมตร
ครับ เพราะว่าน้องเป็นช้างที่ชอบเล่นโซ่
เล่นโซ่ใช่ครับ คือว่าพื้นที่เรามีจำกัดเนาะ ถ้าผูกประมาณ5 เมตรหรือ6 เมตรก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่า
เพราะว่าข้างหลังก็ถนน
ใช่
ข้างหน้าก็ถนนช้างก็เดิน
จะมีลาดยางแล้วนะครับ FC
ความเจริญมาถึง
ใช่ครับความเจริญมาถึง เดี๋ยวถ้ามีลาดยางมาถึง ถ้าสมมตินะสมมติว่าตกมัน
จะ
รถวิ่งไปวิ่งมานี่ชุนเฉียวไหมส่วนมาก
ไม่ครับผมว่า
ปกติ
ก็ปกติ ขนาดช้างตัวงาเดิน ตัวนี้ก็ ไม่กระโดดใส่ไม่อะไรนะครับ
เห็นแต่ ข้างหลังนู่นน้องดาวมงคล ของดี
ต้องดี
ของดี
ต้องดี
นะ
มีคนจะมาดูแล้วเย็นนี้เขาว่า
เดี๋ยวเราให้ควานเอามาโชว์นะครับของดี ก็ควานให้บูชานะครับ FC ก็ FC ท่านใดสนใจ ของพระโชคชัยนะครับ ก็เป็นงากำจัด หรือภาษาเราเขาเรียกว่างากระเด็น ใครที่ได้ครอบครองนี่จะถือว่าเป็นบารมีมากๆเลยนะครับ เพราะว่างากระเด็นนี่ หักตอนช้างตกมันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ พิเศษมากๆเลยนะครับ หายากนะครับ หายากมากๆเลยนะครับหายาก งาช้าง มาแล้วครับ ของดี ของควานหงส์แทนแทนแทน โอ้ ลายสวยนะครับ FC นะ สนใจเบอร์โทรสอบถามได้ บอกได้นะครับควานหงส์
ครับ
เบอร์โทรอะไรครับผม
083377
083377
8508ครับ
8508 นะครับ
ครับ
โอ้หนักเหมือนกันนะนี่
ถามมาได้ครับค่อย
เป็นงา
คุยกัน
กำจัดของพลายโชคชัยนะครับ
ของแท้ครับ
100%
100% เลยครับ
ฝั่ง
ฝั่งขวาครับ
ขวา สำคัญคือเป็นงาที่หักตอนตกมันนะครับหายากนะครับ
ครับ
ใครได้ครอบครองนี่บารมีนะครับเนาะ
ครับ
ดูนะครับ FC นี่ครับบารมี
ปกติพ่อควานก็ไม่อยากอันนั้นหรอกครับแต่ก็อยากสร้างบ้านให้น้องครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็รอดูกัน
ฝั่งนี่นะครับ รอย
<laughs> รอยฉีกเลยครับใหม่ๆเลยครับ
ยังอยู่ครับ นี่ครับรอยยังอยู่นะครับนี่ ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวา
ขวาข้างบนครับ
ข้างบนนะครับ ก็คะแนนประมาณกี่คะแนน พ่อควาน
แม่ควานก็พูดว่า85นะครับเขาอยากได้ทำโรงให้นอน
อ๋อ
ให้น้อง
85เลข5หลัก
ครับ
85นี่เลข5หลักนะครับ วันนี้ก็เรามาได้เจอของดีของพระโชคชัยนะครับ มีอะไรจะฝากไหมครับควานหงฝากได้นะครับ
ฝากกดติดตามช่องพายโชคชัยแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ฝากโชคชัยแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ครับอย่างน้อย
ไลฟ์สดวันไหน
ไลฟ์สดเกือบทุกวันเลยครับจะสร้างบ้านให้น้องครับบางวันก็ไม่ได้ไลฟ์หรอกครับเพราะว่าลูกกวนครับ
อ๋อตอนนี้คือได้เสาแล้ว
<laughs> ได้เสาแล้วครับแล้วก็ได้คะแนนประมาณ 40,000 แล้วครับจะไป ซื้อเหล็กแล้วครับแต่อาจจะไม่ครบอย่างนี้นะครับ
ก็ต้องหา
สะสมไปเรื่อยครับ
ของน้องเอง
ครับ
ของน้องเองก็คือนี่นะครับ ก็ปล่อยบูชา
ปล่อยบูชาครับ
นะครับก็โทรมาสอบถามควานหงได้ที่เบอร์โทรได้บอกไว้เมื่อกี้
ครับ
บอกอีกไหม
ครับ 0833778508 ครับ
0833778508 นะครับควานหง
ครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน มายาวนานครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ